ว้าว กิน โอ้ยลืมเลยลืมถอนเกียร์เลย อ่ะ
คนกลัวลืมถอนเกียร์
อ๋อจะเอากินนี่บ่หรือจะไปกินข้างบน
กินเล่น
เห็นตรงซุ้มต้นยางบอตอนที่ออกมาเป็นทางคอนกรีตนะ เสียดายนะที่จอดรูปจอดถ่ายรูป ลืม
ไอ้ผมอ่ะพี่ไม่บอกผม
โอ้ยเสียดายยังวะ
แจงมาเลยแจงมาไปกินรถกลับ
บ้าน กี่บาท